สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองทัพรัสเซียนั้นได้เปิดปฏิบัติการทางทหาร ในยูเครนนะครับซึ่งมีการระดมกำลังในการไปจัดการกับยูเครนเนี่ยครับจนกระทั่งถึงเวลานี้ เนิ่นนานกว่า สี่สิบ กว่าวันแล้วนะครับสถานการณ์นั้นก็ยังคงไม่สงบนอกจากนี้ทางด้านรัสเซียนั้นก็ถูกทางด้าน สหภาพยุโรปรวมถึงสหรัฐอเมริกานั้นได้มีการวางมาตรการคว่ำบาตรต่างๆเนี่ยอย่างต่อเนื่องล่าสุดนั้นมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อมีรายงานข่าวว่ากองทัพรัสเซียได้จัดการซ้อมรบในแคว้นคาลินินกราดซึ่งอยู่พ้นชายขอบของรัสเซียริมทะเลบอลติกระหว่างทางด้านโปแลนด์และก็ลิทัวเนีย การซ้อมรบนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามรายงานของสื่ออย่างอินเตอร์แฟกซ์ซึ่งเป็นสื่อของรัสเซียรายงานจากข่าวของกองบัญชาการกองเรือบอลติกนะครับ การซ้อมรบครั้งนี้บอกว่ามีบุคลากรทางทหารมากกว่า หนึ่งพัน คนและก็หน่วยยุทโธปกรณ์มากกว่า หกสิบ หน่วยร่วมในการตรวจสอบการควบคุมกองบัญชาการกองเรือบอลติกของรัสเซียได้ให้ข้อมูลเอาไว้แบบนั้นแต่ไม่ได้ชี้แจงในเหตุผลของการซ้อมรบหรือว่า ให้รายละเอียดว่าการซ้อมรบนี้นะครับมีการวางแผนไว้ก่อนหน้านี้หรือไม่อย่างไร นอกจากนี้มีเครื่องบินขับไล่ซูยี่สิบเจ็ดจำนวน ยี่สิบ ลำแล้วก็มีเครื่องบินทิ้งระเบิดแนวหน้าซูยี่สิบสี่ดำเนินการซ้อมรบตามแผนในชั่วข้ามคืนโดยมีการจำลองโจมตีเป้าหมายทางอากาศและภาคพื้นด้วยความเร็วต่ำฐานบัญชาการและก็อุปกรณ์ทางทหารในคาลินินกราดนั้นก็ มีการให้ข้อมูลและก็การให้รายละเอียดเพิ่มเติม นอกจากนี้การซ้อมรบนี้มีขึ้นไม่กี่วันหลังจากที่ทางด้านอเล็กซานเดอร์กรุโชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศของรัสเซียเตือนไปยังประเทศต่างๆในสหภาพยุโรปนะครับเมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าการกระทำใดๆที่มีผลต่อคาลินินกราดจะเป็นการเล่นกับไฟนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ พื้นที่ดังกล่าวนั้นก็เป็นพื้นที่ที่เรียกว่าอ่อนไหวอยู่แล้วเนื่องจากว่า ในส่วนของภาคตะวันออกของสหภาพยุโรปที่ติดกับแนวคาลินินกราดของทางด้านรัสเซียนั้นเนี่ยครับมีการเสริมกำลังของกลุ่มนาโต้เข้าไปอยู่บ่อยครั้งก่อนหน้านี้รัสเซียนั้นเองเนี่ยก็มีการเคลื่อนย้ายเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์รวมถึงอุปกรณ์ป้องกันภัยทางอากาศและก็ขีปนาวุธต่างๆนั้นมาติดตั้งอยู่แถบคาลินินกราดอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันเพราะว่ารัสเซียมองว่าการที่ทางด้านนาโต้นั้นเสริมกำลังเข้าไปในโปแลนด์และก็ชาติสมาชิกอื่นๆบริเวณริมแนวคาลินินกราดนั้นสร้างความไม่มั่นคงให้กับทางด้านรัสเซียนั่นเองนะครับแล้วก็จากการซ้อมรบครั้งนี้เนี่ยก็ต้องรอดูนะครับว่าจะมีปฏิกิริยาอย่างไรจากในส่วนของนาโต้และก็อาจจะ มีเรื่องของการตอบโต้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ